สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องจ้า พบกับสาวต๊อกอิสานบ้านนาจ้า มาพี่น้องสิแวะพาไปหา อยู่หากินยามค่ำคืน ตามมาเด้อจ้า สาวต๊อกพามาเก็บเขียดป๋องน้อย เขียดกระป๋องหรือเขียดอย่างนี้พี่น้อง บ้านสาวต๊อกเรียกเขียดกระป๋องจ้ะ อยู่ในแปลงเพาะเพิ่นชุ่มเพิ่นละออกจ้ะพี่น้อง มันมีความชุ่มอยู่ในแปลงเพาะ แปลงของเพชรสาวต๊อกด้วยจ้ะนี่ มันจะอยู่ในนี่แหละนี่ ตัวบักใหญ่หนึ่งด้วยจ้ะนี่ ใกล้จะถึงฤดูกาลแล้วนี่พี่น้องจ้า นั่งก้านก่อน ยืนบ่เห็น ต้นของพริกบัง ยามบ่จับกล้องเห็นหลายหลาย แต่ยามจับกล้องโทรศัพท์ไปจักไปทางใด สาวต๊อกลกหญ้าตอนกลางคืนด้วยจ้ะพี่น้องจ้ะ ยามมื้อเว็นมันร้อนแดดร้อนโพดสาวต๊อกเก็บบ่ได้ เก็บเทื่อละโตสองโต สะสมกันไปนี่เดี๋ยวตัวนี้ เผื่อได้พอ พอได้อ่อมพอได้ แกงใส่ผักกาดน้อยจ้ะพี่น้อง พอได้อยู่นี่เด้ ตัวใหญ่อยู่ด้วยล่ะ ก็บ่ถึงกับว่าตัวน้อย ย่างเลาะ จานบักเพชรจะกำลังเป็นหมากพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะกำลังแตกดอก ยามเมื่อคืนก็สิได้ก้านเก็บแบบนี้แหละ บักเพชรก็ได้ สิได้ก้านเอาคือยาม คือแบบนี้แล้วนี่กลางเว้นเก็บบ่ได้เด้จ้ะ เพราะเราต้องเก็บกลางคืน ต้นใหญ่ใหญ่เป็นตาออนซอนพุ่นน่ะ เบิ่งลำต้นนี่ ส่ำโป้มือพี่ พริก เอา มาหยังนี่สองตัวนี่ <laughs> เย็บ <laughs> เอ้าอย่าเฮ็ดน้องเลย รักกันรักกัน รักกันรักกันอย่าเฮ็ดน้องไปไปไปอย่าบังเพชรมันมันนั่นนี่
<laughs> แม่นี่เด้
จับเลย
รับบ่ได้ มือบ่ว่างเลย
อากาศร้อนอบอ้าวนี่ออกเป็นตาจับดีขนาดเลย
ปีนี้เป็นตาเขียดหลาย
เนาะ
บ่ฮ้อนปีนี้บ่หนาว
บ่หนาว บ่หนาวเขียดสิออก
<laughs> บ่หนาวปีนี้
ขั้น ขั้นหนาวหันเขียดสิบ่ออก นี่หญ้าแบบนี้พี่น้องจ้ะสาวต๊อกก็ต้องลกเลยนี่ สาวต๊อกย่างลกหญ้าได้นี่
นี่อยู่ในหลืบอีกเด้อ
หญ้าอันนี้ งามดีเป็นแต่หน่ายอยู่สวนบักเพชรนี่ งามคักงามแน่ นี่เด้นี่เด้นี่นั่งอดปูดอยู่นี่ดิ
บ่เห็นเด้อเห็นอยู่ตัวเดียวตั้งแต่เมื่อกี้นี่ค่ะ
นี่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  มันลี่อยู่ในก้อนหลืบก้อนหินนี่ผู้หญ้าก็งามเพราะหญ้า บักเพชรก็กำลังงามไปขังไว้จะคืน นี่เป็นขี่ออกจ้ะ เอ้าเขาได้หลืบแล้ว เอาบ่ได้จ้อย นี่อยู่ในหลืบนี่ เอ้าเขาไปเต็ก
<laughs> ได้หรอ
ได้ตัวเดียวตัวนึงมุดหลืบนะ เอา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 
เหนียว
โอ้ผู้ช่วยนี่ก็ได้ ใช่แม่นหลายพี่น้องเอาไปใส่เข้าไปนำ ดูดิดิ ที่ไปหมองละโตสองโตตื่นกัน สองขวด ต้องหดให้ดินชุ่มๆมันยังออก แกงใส่ผักขี้ขม หรือผักดาขมค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นจะไปหา ต้องสังเกตดีๆด้วย หญ้าก็เลยถ่วมบักเพชร เอาซะเลยสองสามมื้อไม่ได้ไปใส่เลยบัดนี้ ยาวเลย ลูกหญ้าพร้อม ยิบเข็ดกระป๋องพร้อม อืม โดดเข้าป่าแล้ว
นี่ดิ
มองมองมอง
น้ำยังบ่แห้งพอ น้ำแห้งจับเจือกับก้านนะหันก็ได้
ไปแล้ว
ให้จักตัวแล้วเจเจอ่ะ เอ้าจับบ่ได้
เด็กโตแล้วโชว์ดู แยงไฟมา ต้องแยงเออ อืม เจเจผู้เดียวติ
บ่
<laughs> โอ้ยแม่
รวมกับอีแม่
อ๋อ
ขวดนี่หาแต่เจเก็บก่อนขวดนี้
อ๋อ
อีแม่ลูกหญ้าเถอะ
อืม
ไหนอ่ะ
อืมอยู่ใต้ต้นเพื่อนนี้
เอาแม่บ่เห็นอยู่คนละฝั่งกัน
นี่
ตัวใหญ่หลาย พี่เจเอาโทรศัพท์พี่เจน่ะลูกเอาเอาที่ไฟให้พี่จิ๊บซ่านดิ
ดีที่
จำแม่เจ๊พี่จิ๊บเจอหรอ
อืม ได้ไหม
เจได้กี่ตัวแล้วนี่ ถึงคลิปไหม
อึ๊บอ้าวไปแล้ว
ได้ได้ถึงคลิปไหมเจเจ
ไปแล้ว เห็นปะอึ๊บอ่ะ
ไปตัวจับบ่ทันมันก็ไปตัว ดูดดื้อมัน
ที่ต้องเอานิ้วชี้กับนิ้วกลาง
ตะคบกันนะเจกับตะคบเลยเนี่ย
คบกันแล้วก็ เม้นเพิ่นไว้ติดดิน
อืม
แล้วมันก็หลุดออกจากมือเจเจ ได้ปะ
ได้นี่เด็
ระวังมือเด้อ
หนึ่งแต้ม
นี่นี่นี่ โอ้ดู นิ้วชี้กับนิ้วกลางกดลงพื้นกัน <laughs>
ได้เลย
อุ้งมือหมูกี้
เรียนตัวโอ้เจอมือเสือเนาะ เสือตะคุบ
<laughs> หลุดมือแล้วบ่
เสือตะคุบมือได้เลย
หลุดมือติ <laughs> เป็นหลุดมือแล้ว
แต่ว่าถอนหญ้ากลางคืนก็น่ากลัวคือว่าเนี่ยมันหก ย่านมือย่านไม้ ก็เห็นอยู่ดอกว่ามีไฟโคมอยู่ นี่บ่ชุ่มเนาะ
จ้ะ
น่าจะบ่มีความชุ่มเลยบ่ออก เห็นเหรอ
หนี
ใช่ นี่อยู่ในอยู่ในซอกหลืบหินแบบนี้เลยนี่
จ๊ะเอ๋ อึ๊บ
ไม่ได้หลายเด้นี่ สองขวดพอดี โอ้ยได้แกงนึ่งพอดีทั้งน้ำทั้งตอนได้ถ้วยนึ่ง เนี่ยสำนี้ก็พอแกงพอได้สูดน้ำจ้ำตอนแล้วนะ กินแต่เนื้อเนื้ออะไรกัน เบื่อที่กันน่ะ เปลี่ยนเป็นเขียดตะปองมั่ง เปลี่ยนเมนูมั่งนะพี่น้อง งานบ้านยายติ๊กกินแต่เนื้อหลาย
<laughs> กินจนเหนื่อยจนท้องอืด
ท้องอืดท้องเฟ้อแล้วพี่น้องจ๋า หลายมือติดกันเลยดิ เก็บไปทีละตัวสองตัวนี่แหละพี่น้อง สะสมไป เดี๋ยวก็ได้เองนี่ดิมันอยู่ในหลืบแบบนี้เลย นั่น จับบ่ถึก เขียดตะเอ๋ เขียดตะไหน ดูบ่ใหญ่เขียดกระป๋อง หลายเด้อเลยน้อยนี่ ได้เป็นถ้วยเขาแหละ สองปองนี่ค่ะ นี่นี่นี่ บ่เห็นไฟมันแสงกันสองหัวมันบ่เห็น บ่เห็นได้ ไฟไฟไฟมันได้ ไปแล้ว
อืม นี่นี่
มาเหยียบหมกเพชร
เหลี่ยมเสา ไปใส่แล้วเนาะตัวนึง
มุดมุดมุด
เมื่อกี้เห็นสองตัวไปใส่แล้ว
เก็บแล้ว เก็บใส่ขวด
อ้าว
เก็บใส่ขวดเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมจ๊ะ โอ้ดีดีดีสองตัว แปลงในสต๊อกปลูกผักกาดใส่พี่น้องจ้ะสต๊อกลกออกหมดนะ เคลียร์นะ ให้เพิ่นได้พริกขึ้นเต็มที่ เขียดกระป๋องก็บ่มีแปลงนี่ เพราะว่าเก็บเพิ่นขึ้นสูงแล้ว มีก็บ่เห็นเลย งามขนาดเด้อพี่น้อง กำลัง ออกดอก นี่เด็กผู้กวนก็ได้ไปก่อนนะกู นั่งก่อน
เป็นดอกแล้ว
กำลังออกดอกออกดอกเต็มเลยจ้ะพี่น้องจ้า
ฮึบ หาเขียดอีโม่บ่
หืม
หาเขียดบ่
บ่มีเล็บมือเด้อ
เอาเอา หมากับแมวกัดกัน อึ๊บ อาย สองตัว โอ้
สวยงาม พริกกำลังสวยกำลังงามกำลังแตกดอก แตกดอกแตกผลผลิต มาจ้ะพี่น้องสรุปผลงานนี่หลายเด้อจ้ะพี่น้องก็ใกล้ๆอันนี้ของน้องเจเจจับ อันนี้ของสาวตอกจับนะ นะครึ่งขวด ขวดคุกน้อยนี่ ตัวน้อยๆจับหลายตัวก็หลายหลายตัวก็ได้หลายอยู่ตัว ได้เป็นครึ่งขวด ครึ่งขวดเลยจ้ะพี่น้องเอาเนอะจ้ะ ค่ำคืนนี้สาวต๊อกก็พามา เก็บเขียดน้อยนะสาวต๊อกเด้อจ้ะเอาเนอะจ้ะคลิปนี้สาวต๊อกก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวต๊อกอิสานบ้านนานำเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า